ถ้าคุณเอาแต่พร่ำบ่นกับสิ่งที่คุณทำหรือว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่ หรือว่าการอาชีพที่คุณทำอยู่ ค้าขายหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณบ่นกับสิ่งที่คุณทำอยู่แต่แบบเนี้ย คุณมีโอกาสเจ๊งกับสิ่งที่คุณทำแบบสูงมากๆเลย อย่างเช่น เฮ้ย เศรษฐกิจไม่ดี เฮ้ย ลูกค้าหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย มันทำไมขายไม่ได้เลยวะ เออ เฮ้ย จะเจ๊งหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย กูเจ๊งแน่เลย ยุคนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอก มันต้องแบบนี้แหละ อืม ไปเรื่อยๆ ขายได้ชิ้นสองชิ้นก็โอเคละ เออ อะไรประมาณเนี้ย บ่นกิจการ บ่นธุรกิจ บ่นลูกน้อง บ่นเศรษฐกิจโน่นนี่นั่นมากมายเลย คุณรู้ไหมว่าภาษาหรือว่าคำพูดหรือว่าคำศัพท์ที่คุณใช้กับสิ่งที่คุณทำธุรกิจของคุณ สินค้าของคุณ ลูกน้องของคุณ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ มันมีผลกับความเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คุณทำ ถ้ามันเป็นคำศัพท์ที่ดี มันชุบชูสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอน แต่มันถ้ามันเป็นคำศัพท์ที่มันไม่ดี แน่นอนว่ามันจะดึงสิ่งที่คุณทำให้ลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ เพราะมันเป็นเรื่องของการสั่งจิตใต้สำนึกของคุณเอง สั่งให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ยิ่งคุณบ่นนะ คุณจะยิ่งเห็นภาพที่คุณบ่นอะทุกวัน แล้วมันจะหนักลงทุกวันทุกวันทุกวันด้วย ปุ้ยอยากให้คุณได้เรียนคอร์สนี้นะ คอร์สที่ชื่อว่าเมื่อฉันคุยกับจิตใต้สำนึกผลลัพธ์มหัศจรรย์จึงเกิดขึ้น ถ้าคุณได้เรียนคอร์สเนี่ย คุณจะสามารถทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยรุ่งเรืองเฟื่องฟูขึ้นไม่ได้มาได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ ไม่ว่าของจะค้างสต็อก เออ ไม่ว่าธุรกิจไม่รุ่งเรือง ไม่มีลูกค้าขายของไม่ได้อะไรพวกเนี้ย คุณต้องได้เรียน ใครที่สนใจนะ ทักมาหาปุ้ยได้ที่ ไลน์ ไอ ดี พี เอ อาร์ เอ ดับเบิลยู อี อี สองห้าสามสองหนึ่งสาม ทักมา แอดมาแล้วก็ทักทิ้งไว้ได้เลย ค่าราคาคอร์สอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วเราจะเจอกันในคอร์สด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ